ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ครับมีภารกิจไปที่บางบัวทองของเราอีกแล้ว นะครับนี่ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปพร้อมลุย เสร็จเรียบร้อยครับคุ้มพา พร้อมออกศึก เรียบร้อยแล้ว เนียบเนียบ เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง
เขาจ่ายแล้วตาป๋า จะไปไหนเนี่ยโอ้กู
หรือยังไงนู่น งงเลย
รู้แล้วว่าทำไมมันมาเนี่ยมันเปิดแมป ให้มันลงนี่ ลงพระราม3แล้วไปขึ้นทางด่วน
โอ้
ขึ้นทางด่วนแล้วก็วนไปบางนา
คนขึ้นโป๊ะ คนขึ้นโป๊ะเต็มเลย คนขึ้นโป๊ะคนขึ้นโป๊ะ ครับมาสะพานภูมิพล2ต่อไปก็สะพานภูมิพล1มาดูความสวยงามของประเทศไทยของเรานะครับพี่น้องเอ้ย
อันนู้นสะพานใหม่อ่ะ
ใช่
ข้าม บ้าน
มีเรือเลย
ไปแขวนใหม่
เอ้ยเสียน้ำทำไมมีสองสีวะ
น้ำไทยกับน้ำพม่ารวมกัน
น้ำมันมาเพิ่มเหรอไงวะ แบบนี้นะ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยน้ำมีสองสีน้ำมาเพิ่มใหม่แล้ว
น้ำป่ากับน้ำฝนเนี่ย มันไม่ใช่สองสีเงาแดด
ใช่เหรอ
น่ะมองไปนะ
ไม่เหมือนกับน้ำป่าบนเขาไหลลงมาหรอวะ
มึงดูตรงสะพานเนี่ยน้ำเป็นสีเหลืองเลยไหมสะท้อนลงมา
สะพานภูมิพล1นะเนี่ย วันนี้เปลี่ยนอากาศพามาเข้าในเมืองสักหน่อย เขาตื่นกันยังวะเนี่ยข้างบนอ่ะ เขาตื่นกันยังวะ
น่าจะตื่นแล้ว
โอ้ อันนี้แม่น้ำอะไรเสีย
เจ้าพระยา
น้ำเจ้าพระยาเหรอทำไมมันมีหลายสายจังเลย
มันโค้งเกาะนี่ มันโค้งกลับไปนู่นแล้วออกมานี่
ดู เป็นวิวมุมสูงนะฮะเนี่ย
แทนที่จะ ตัดทะลุนี่ก็ไม่ตัด ให้เรือเขาวิ่งเล่นเป็น ไม่20 โลพุ่นหรอ โค้งเล่นอยู่เนี่ย
สวยจริงๆนะมุมสูงนะ
เดี๋ยวเราไปนี่ ไปพระราม3ข้ามสะพานไปรัชดาเบี่ยงขึ้นราชพฤกษ์เลยยาวทางนี้เชื่อมกับทางด่วนฝั่งนี้แล้ว
ทำสีใหม่สีเหลืองอ๋อยเลยนะ สวยเลย
สูงมากอ่ะ
โอ้โห กับความสวยงามของสะพานอะไรนะเสียนะ
คู่ขนานพระรามเก้า
สะพานคู่ขนานพระรามเก้า อาร์ต สวยงามเลย ใช้ชั้นเหล็กเลยอย่าว่ายาวเลยวันนี้
ตรงกลางเป็นเหล็ก ดูข้างล่างอ่ะน่าอยู่มากเลย
โอ้โห วางแผน
ขอสร้างบ้านอยู่ได้ไหม
ฐานใหญ่เลย
น่าจะเป็นลานแคมปิ้งชั้นดีนะ
อันนี้อันเก่า
มีเป็นสวนสุขภาพ
ใช่เขาจะย้ายหรือสะพานเก่าเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง
ได้ยินข่าวเพราะว่าจะทำรถไฟ สีส้มเอา
ว้าวมาดูสะพานมุมสูงนะครับ
ไอ้นั่นเนี่ย เอาชั้น 7 ไปก่อนเลยอะ
ในเมือง สาทร
90กล่องไง ถ้าลงเสร็จก็คือจบ90กล่องแล้วก็ไป drop ไว้ชั้น6แค่นั้น
มันก็หน่อยเดียว
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
50 กล่องก็
ดู
แป๊บเดียวเอง
แต่เดี๋ยว
สะพานในเมืองสักหน่อย
พี่ใหญ่เอ้ยรถหนัก ไม่เข้าซ้าย ไหวไหม
ว้าวสะพาน
แรงนะ
สวยที่สุดนะครับนี่ดูน้ำมีสองสีโอ้โหแดงมีแดงมีเหลืองเลย แปลกเนาะ มันเรือข้ามได้ไหมเสียมันดูดิปะ
ได้ มันเปิดระดับสะพานนะข้างล่าง
ดู
เปิดได้จ้ะ
รถแมคโครมา ขึ้นวิ่งบนถนนได้ไงเนี่ย
เอาไปซ่อมวะนะ
ท้าพระลงไปวงเวียนใหญ่ดาวคะนอง
ส่งแล้วไปวงเวียนใหญ่ก็ติดตายเลยทำรถไฟฟ้าเหลืออยู่ข้างลัดเลนเองมั้ง
อย่าไปนะพี่ผมบอกเลยว่ามันโคตรติดอ่ะ ผมไปทัวร์ทุกอาทิตย์อ่ะ
มาทำไปถึงไหน
โอ
ถึงวงเวียนเหรอ
้ ขยับซ้ายขยับขวาขยับใช่พี่เอก่อนถึงตรงวงเวียนใหญ่ของพระเจ้าตากสินนะ โอ้โห
ช่วงนี้มันเป็นใต้ดินใช่ไหม
ใช่พี่
บอกแล้วอย่ามาว่ะวุ่นวายเลย
มาอะไรนี่นะ ไปได้อยู่ สาหัส
ถนนเทิดไทยถนนเพชรเกษมกาญจนาภิเษก นานๆเข้ามาในเมืองตื่นตาตื่นใจดี ขี่มาดีๆมันมาเบียดกันยังไงวะเนี่ย ก็เบียดเข้ามาเอา
เขาเก่งนะสร้าง ทาง มุดนู่นมุดนี่โผล่นู่นโผล่นี่
โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว เข้าจอดที่เดิมไหมเสีย ถึงแล้วถึงแล้วครับปูนเครน จำตำแหน่งของเรา โอ้ย โอ้
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปอะ ถ่ายไว้
ชั้นหก
ครับตอนนี้เรา ขึ้นมาจากตน ดาดฟ้าเรียบร้อยนะฮะ
ชั้นหก
นี่โรงแรม ตอนนี้ครับต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนที่จะ แบกลงไปชั้น7นะฮะชั้น6ชั้น7นี่
ไม่เกรงใจจะพุ่งขึ้นมาจากข้างล่าง
นี่ครับบรรยากาศข้างบน วิวทิวทัศน์สวยงามอลังตา
ไปก็ได้
ไปแบก
ลองดู
กล่องละ30 กิโล จัดไป
สองเลยเหรอ
นี่
ไม่รู้เดี๋ยวผมลองดูก่อน
ลงไปชั้น6
เองว่านอนไว้เนี่ยเอาทีละกล่องก็ได้
ลุยลุย
งั้นเองก็ มาส่งต่อกันเนี่ยแล้วแต่สองคนอ่ะ เนี่ยส่งได้ไหมได้นะ
จะลงไปชั้น7ชั้น6 นะ
มันจะไม่ลื่นเหรอพี่
ฮะ เนี่ย ยืนส่งแล้ววางไว้เนี่ย วางไว้ตรงนี้เลย
เอาดอกไว้ไหนก่อนใช่
เอาไว้นั่นแหละ เอาไว้ข้าง
ฝั่งไหนนี่ฝั่งนี้เหรอ
เนี่ยฝั่งประตูเนี่ยเอาฟังไหม
เนี่ยใกล้ๆบันไดเนี่ย เอานอนก็ได้เดี๋ยวมันจะหัก พิงก็ได้นอนก็ได้เหรอ
ยิงดีวะ
พิงได้ไหมล่ะ
ยิงได้อยู่
เออเนี่ย
เดี๋ยวผมอยู่บนสุดให้
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วโรงงาน นี่ ครับ นี่เป็นบรรยากาศ วิว รอบนอกคุณล่ะโอ้โรงแรมสวนซานสวนซานอยู่ งามหลาย เสร็จภารกิจแล้วครับพี่น้องกลับบ้าน อาบน้ำนอน ลุย นี่ กำลังถ่ายรูปส่งงานเขา ไปกลับบ้านพี่น้องเสร็จแล้ว